มะละกอสุกรู้อย่างนี้กินนานแล้ว มะละกอสุกมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ถ้าคุณได้รับข้อมูลนี้ไป คุณจะรีบหามะละกอสุกมากินกันเลยนะครับ ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่เจอกันนะ คุณจำไว้เลยประโยชน์ของมะละกอสุกช่วยในโรคที่หนึ่งโรคตา มะละกอจะช่วยในเรื่องของจอตาเสื่อมในผู้สูงอายุ เพราะมีสารที่ชื่อว่าซีแซนทีน ซึ่งเป็นสารที่มีประโยชน์มากต่อดวงตา โรคที่สองโรคหอบหืด มะละกอมีสารตัวหนึ่งที่เป็นสารสีส้ม ชื่อว่าเบต้าแคโรทีน ป้องกันการเป็นหืดหอบ และสามารถลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งได้ โดยเฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมากครับ อย่างที่สามช่วยในการย่อยอาหาร เพราะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าพาเพน มีประโยชน์ช่วยย่อยอาหารได้ดีขึ้น ข้อที่สี่โรคท้องผูก เพราะมะละกอมีเส้นใยไฟเบอร์ต่างๆ มากมาย ก็จะทำให้ท้องเราไม่ผูกในการระบายดีขึ้นนะครับ อย่างที่ห้าข้อสุดท้ายโรคหัวใจมะละกอสุกช่วยคนโรคหัวใจ เพราะมีแร่ธาตุตัวหนึ่งชื่อว่าโพแทสเซียมและวิตามินต่างๆ ช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจได้ เป็นยังไงบ้างครับ ประโยชน์ของมะละกอสุกกินได้นะครับ แต่กินให้พอดีมีประโยชน์ใครเคยกินมะละกอสุกลองทักทายคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ว่าเป็นยังไง สุขภาพดีชีวิตดี อารมณ์ดี หมอพี่บอย สวัสดีครับ